ภาพบาป
สารภาพบาป
สารภาพ
นายแน่มากมายืนกลางถนน
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมที่จะตายหรือยัง
นู่นนู่นกับชุดเบฟเลยชุดเบฟเลย
พร้อมแล้วครับ
โหล bulshark
เออผู้ชาร์
โอ้แล้วเนี่ย
อืม แต่ก็ได้บนเครื่องของผมมากับทีมงานคุณภาพ เมื่อคืนกินไก่เอาไหมเหมือนจะไม่ได้ไม่ได้กินเลย <laughs> การนอนเป็นเรื่องของเด็กอืม แต่แต่สภาพผู้ใหญ่ตอนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณเมธสวัสดีครับคุณสุภเลิศ
นี่สี่โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ
ป่ามีตี้หนึ่ง
แข่งวันนี้เข้ารอบไม่ได้นะตะบัสขอบคุณครับพี่โจแข่งทุ่มหนึ่งนะครับวันนี้มีแข่งทุ่มหนึ่งนะ ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
มีปะเนี่ย
มีสองตี้
อุ้ยมีมี
มีสองที่
ตี้สองตี้
ขวาเรา
สวัสดีครับ
หกหลังสองตี้เลย ลอยมาเศรษฐีตี้หนึ่ง
โหบอท
กดแม่ง เอ เค ด้วยไงประเด็นอะ
เข้าหัวมานี่แดน
อันไหนละบอท
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นเล่นยอกยอกยอก
เฮ้ย
มันอยู่มันอยู่เศรษฐีมันเศรษฐีเฟซอยู่เฟซอยู่กลาง แม่งยิงเขาเขาสวนให้เขาสวนให้แดนเลย ล้อเล่นแค่นี้ก็ต้องจริงต้องเอาจริงด้วยไอ้แหม อยู่เพชรบูรณ์
ระเบิดมาด้วย
อำเภออะไรอำเภอหล่มสักครับ
อยู่เพชรบูรณ์เหรอนมสาวอ่ะ
ใช่พี่อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ
บ้านบ้านเกิดนะแต่ว่าพี่อยู่กรุงเทพแต่ว่าบ้านเกิดพี่อยู่เพชรบูรณ์ ตั๊กเป็นคนเพชรบูรณ์นะ
ไม่ผมคนนครสวรรค์
อ๋อใกล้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 
แต่ผมคนทุกที่
เจ็บ
ต้องการแค่นี้แหละ
อัดกันยับเลย
ขณะที่เขาบอกกันผมก็ฟาร์มอยู่
ไม่อยู่เศรษฐีใช่ปะ
เศรษฐีพี่มันบวกกันอยู่
ใช่พี่เศรษฐีมันยัดก็มันยัดกันอยู่ เราเอาไหมเราแจมไหม
มีบ้านนี้ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
บ้านรถกี่โมงครับก็ประมาณสี่สี่ชั่วโมงประมาณห้าโมงเย็นครับประมาณนั้นได้นะ
มีระเบิด
จะ stream อีกทีตอนไหนครับตาบาทอืมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
หัวใจใหญ่หัวใจใหญ่มี
มีคูณสามให้ใครเอาไหม
เศรษฐีใหญ่ก็มี
เฮ้ยหน้าพี่
เหี้ยแล้ว โอ้แม่งเอ้ยแม่งติ่มอยู่บนสามบนอยู่ติ่มอยู่บน
ที่ตัวพี่นัท
ตัวเดียว
ติ่มอยู่บนระเบียงแม่งเอ้ย
ไม่มีอีกมีอีกพี่นัทพี่นัทมีอีก
Enemies ahead!
ตรงไหน
โอเค
เย็ดแค่รอยาวแล้วกูงานนี้
ตัวนั้น ตัวตัวตัวนั้นแหละพี่นัทน็อกแล้วน็อกแล้ว
อ๋อ
ตัวที่พี่นัทยิง
อ๋อเฮ้ยไปแล้ว
คนบ้านเดียวกันเลยค่ะพี่เฟียสเหรอคะเอ้ยชิบหายแล้วล่วงไปเออไม่ล่วงผมตายนี่มา
มีอะไรตัวเดียว โอ๊ย
แม่งเจอติ่ม คนบ้านเดียวกันเลยเหรอคะ
ที่ตรงไหนอะ
อยู่เศรษฐีใหญ่ครับ
ตามได้ไหม
ออกคนแรกนี่ไว้ใจได้เออ มันติ่มยิงเฟียสอะ
ตึกผมมีพี่
Enemies ahead!
ดูพี่นัทแล้วกันนะผมเปิดเน็ตให้
เฮ้ยมันดึงยา
ตามไม่ทันนะ ปัด
นี่ครับ อ้าวตัวเดียว
หมดเลย
เฮ้ย
ตึกข้าง
ไม่มีอีก
บ้านระเบียงบ้านระเบียงที่ฆ่าผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่เศรษฐี
Enemies ahead!
ตึกนี้
น็อกน็อกน็อก อุ้ยว่าระเบียง
เนี่ยไอเนี่ยมันติ่มมันติ่มรอยิงเอาลากเอามันพี่เอามัน
น็อก น็อกอีกหนึ่งพี่บ้านบ้านเฟรถีบ้านแฟกเออ
อยู่ว่าระเบียงฮัลโหลล็อกให้หน่อยพี่จะเดินใส่
พี่นัดรอรอให้หน่อยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินตรงเลย
ได้ได้
ๆมานี่แซกล็อกให้แซกอยู่นะ
ไปแล้วไปซ้ายใช่ป่ะ
บ้านมาร์เก็ตละ
Enemies ahead!
โอเค
ใช่ใช่ครับ ชั้นสอง ดักบันไดดักบันได
รอรอมาขึ้น มาเลย
เออเออ งาดมาแอบฆ่าฉัน
ต้องมีต้องมี
พี่นะครับคุณสามคุณแปดนะพี่
อยากเห็นรวมเตี้ยเจ
แปด
แฟกมีคุณฟรี
ลเลยค่ะ พี่เฟียสพี่ตินพี่โก้พี่นัท
ได้ครับพี่นัท
ได้แล้วใช่ปะ
ไม่ไม่ได้อ่ะ
ปวดหัวนะ
อ๋อนี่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 
I got supplies!
สวัสดีครับ
คุณเขียวแซกเยอะอ๋อมีมีใครเอาคุณเขียวเยอะไหม แซกมีเยอะมาก
ไม่เอา
ถามพี่แฟกว่าอำเภออะไรให้หน่อยแฟกอยู่อำเภออะไรอะ
เก้าเลี้ยวครับ
ก้าวเลี้ยวก้าวเลี้ยวใช่ปะ
ใช่ครับเก้าเลี้ยว
อ๋อก้าวเลี้ยวก้าวเลี้ยวครับ
ที่บ้านถ้าคุณหกบ้านแรกกับคุณสิ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
หอมมาก พี่นัทรู้ไหมครับ เอ ส เอ็ม เอส ไม่ส่งรหัสเฟซให้นี่ต้องทำไง
คุณเขียวมีสามร้อยเก้าสิบนะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
มีสองร้อยสี่สิบแต่ไม่มีปืนเล่น
ลอง search
ช่วยหา
เล่นเอ
เกิลดีกว่าครับผมก็ไม่ไม่ชัวร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเอเคได้ จะไปเอเคเอา
เอา ไป ประเด็นอันเดียว
ผมมี สองอัน
เลยหาแต่คนเอา
สูง
เฮ้ยบอท
เฮ้ย
บอท
บอทบอท
บอทบอทบอท
บอท
โอ้เข้าหัว
นี่แน่ อันสุดท้ายจะเสีย
ถ้าขับให้หน่อยดิเติมน้ำมันแป๊บนึง
สมองเจ็ดลูก
สโมกสองเน็ตไม่มี ไปแล้วนะครับตาบาเจอกันทีตอนดึกโอเคครับคุณเตย
ทุกคนยิง flare ไกลมาก แถบไมต้านน
โอเค ตูปิด
ไม่มี
เงียบกริบ
สวัสดีครับพี่นะสวัสดีครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้หน่อย เกมมันไม่เดือดอะพาง่วงอะ เกมมันพาง่วง กำลังตกเลย
นูโวหรือเปล่าพี่น่าจะนูโวนะ
เออโนโว
เฮ้ย โอ้โห
สวย มี flare ขึ้นอีกลูกหนึ่ง โนโวเหมือนกันแหละ
โอเคครับ
ใช่ครับน้องบาร์ stream อยู่
สู้ๆครับพี่วัดขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับน้องการ์ดขอบคุณครับขอบคุณเอ้ย รถพี่
ตามไปเลย
อยู่หน้าหน้าเราเลยนะพี่ตัวหนึ่งปะ
เห็นละ ตายเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ขวามีริมน้ำริมน้ำ ริมน้ำเลย
ริมน้ำอ่ะพี่
ใช่
นี่ไงพี่อยู่ในเขา
บ้านของชั้น
อยู่ในเขาอยู่ในเขา ในเขานั้นเลย โดนมันเม็ดหนึ่ง
มันมีที่รถจี๊ปที่รถจี๊ปทิมบ้านนี่
อุ้ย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 
หัวแตก
น็อกน็อก
อ๋อ
ไปต้น
น้ำมันจะหมด ขอบคุณได้ยี่สิบห้าดวงด้วยนะครับคุณปอนพิมลขอบคุณนะครับ
ไปเลย
ตรงไหนน็อกพี่
บาสไม่มีอะไรหรอเล่นเฉยๆโอเคครับ
ตรงรถจี๊ปน็อก
Marked a location.
อ่า ตรงเนินเนิน
Enemies ahead!
mark ที่ mark ผม mark อะมีคนหนึ่งกำลังวิ่งไปดึงเพื่อน
ห้องน้ำมีตัวหนึ่ง
เนินหน้าเราเลยเนินเนิน
Enemies ahead!
แต่ตัวนี้นะ
หน้าเรา
ห้องน้ำห้องน้ำวิ่งขึ้นมา น็อก
ห้องน้ำไหม
ดึงมาดึงมา ตายเลย ใช้ฟิล์มกอริลล่าครับผมเป็นแบบใส อุ้ยโห
ดักดักนูโวป่ะพี่ เอ้ยอ๋อวงล่างนี่ว่า มันน่าจะดักเราแล้วล่ะ
ว่าตัวที่พี่ยิงน็อกไปเพิ่งดาวอ่ะ ไอ้เพิ่งตายอ่ะ ไอ้ที่พี่ยิงน็อกไปตรงเนี้ยเพิ่งตาย
อ๋อ
ไก่ตายตรงไหนก็ไม่รู้
ผมว่าเราโดนดักสะพานแน่เลยพี่
ไม่โดนแล้ว ดูดิ
ลุยลุยก็ลุยเลย
เงียบอยู่ ข้างหน้ายังอยู่โนโว
นะมันไม่ดักสะพานยังอยู่นูโวหรือเปล่า
เออ
อืม
ไม่เจอ
แฟนกันอยู่นู่น
Enemies ahead!
เคนไม่เห็นนะ
มันน่าจะออกไปแล้ววะ
ไป แต่เขาไม่ดัก
เอ้ยรถเพิ่งออกพี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปดิไปดิ มันขึ้นไม่ได้ กลับมาทางเราปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ทางขวามีรถซาเล้งจอดนะ ขับมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วพี่
เจ็บมากจะร่วงน็อกหนึ่ง จอด
หน้าผมครับ น้องสอง
พี่เนตไปพี่เนตไปไกล
เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้นั่น
อุ้ยโหพี่น็อกว่ะสวย
เจ็บมาก
หมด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 
ได้เนตหน้าโยกเลย
ดีครับสวัสดีครับ หยิบพัดลมให้หน่อย
โอ้ย
มี เอ ดับเบิลยู
เอ้า ครับ คุณครับ
ครับพี่ เอ๊ะ
แต่ก็น้ำมันให้
โฟโฟ
มีคนข้ามมาหรือยังเนี่ย
ที่ว่าสะพานนู้น
อืมผมว่าประมาณนู้นนะคนน่าจะเยอะ
คอมเมนต์บักปะเนี่ยคอมเมนต์เงียบจัด ขอบคุณพี่ปิ๊กนะครับต่อซับมาสิบสิบเดือนนะผมผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เอฟ เอฟซีบูชาครับขอบคุณดาวสองร้อยห้าสิบดวงด้วยนะครับพี่แมงกะพรุนขอบคุณครับ
ดีครับ สวัสดีครับ แข่งอีกวันพรุ่งนี้ครับหนึ่งทุ่มครับ วันนี้เป็นห้องซ้อม
เฮ้ยมีคนดักพี่
เห็นแต่รถว่ะไม่เห็นคน
มุมนี้ไม่เห็นเลยอะ
นอนอยู่เปล่าไม่รู้
ว่าไง
น่าอยู่ในถังป่ะพี่
อ่างั้นเดี๋ยวผมลองฉีกซ้ายไปดูกัน
เฮ้ยมาแล้วแถวรถอยู่ซ้ายนอนอยู่ น็อก จะคานลงจะคานลง
เอ้ยอยู่บนสะพาน
ชิบหาย แล้ว
Enemies ahead!
บนราวเหรอ
หลบได้อยู่พี่ใช่ใช่บนเรา นั่นแหละ
ตาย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 
เอาหมด มันเล็งในฝั่งนู้นอ่ะเหมือนจะมีรถข้ามมาระวังนะ สวัสดีครับน้องมด วันนี้หน้าเรียวแปลก
เราเอารถ
ชูไม่ได้
รถแอบไว้ใต้สะพานได้นะเนี่ย
โอเค
แล้วดักต่อ
ๆอ๋อคันนี้รถมันติดนี่หว่า รถมันบัก ชอบมากกดให้สองครั้งเลยครับสวย เงียบว่ะ ของ AirDrop
ขอบคุณดาวยี่เอ้ยดาวสามสิบดวงด้วยนะคุณชมพู่ขอบคุณนะครับ พี่ตินไม่เล่นด้วยเหรอพี่บัตรอ่า พี่ตินเขาไปเล่นตอนกลางคืนนะครับ
เงียบ
เงียบ ยิบ
มันมันต้องมีคนจุ่มวงข้ามแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ได้หมดอะแล้วแต่พี่เลยอะ
แต่มันไม่มีคนน้อยแล้วอ่ะ
อืม ดูประพานนู้น
มีรถให้เปลี่ยน
แต่ เผื่อมีคนวิ่งริมน้ำด้วยนะ
ที่เห็นมันรถจอดทางนี้วะ
โอ้โหวงตกขวาล่าง
Marked a location.
ไม่ชัวร์
รถ drop ด้วยว่ะพี่
เห็นแค่หลังคาเออรถดับ
อ๋อ drop นี่เนี่ยมีเรืออยู่กลางทะเลเนี่ย
นี่ขวาคนวิ่งขวาคนวิ่ง โดนมานัดหนึ่ง
โอเคให้
คนเดียวคนเดียวต้นไม้ที่สองทางขวา ลองบ้านมีนะต้นไม้นี้คนวิ่งไกลคนหนึ่ง
Marked a location.
โอ้เข้าหัวตัวไป
ใกล้ตัวหนึ่งนะ
ใกล้ๆมีไม่ใช่เหรอ
ใกล้มีตัวหนึ่ง หลังต้นไม้
ใกล้เนาะครับ
เก้าเลย
ตอนซ้ายตัวนึง
อืม
ซ้ายนอกให้พี่
วันนี้
ขาดหนึ่ง
ชอบเล่นเซตปืนนะครับหึเซตปืนคือยังไงฮะเซตปืนไหน ต้องเป็น เอ็ม โฟร์ อยู่แล้วครับ ถ้าหมายถึงปืนนะ
เฮ้ย บ้าน บ้านไหนวะ
ไม่ใช่พี่
อ๋อนอนอยู่
นอนอยู่
จะลากจะลาก
ไม่ได้
แม่จะขึ้นมาล่างซะด้วยสโมกให้พี่หน่อย
ตกใจโดด ตก ตกใจกดโดดเฉยเลย มาจับมันแฝกกลับ
ตกใจ
<laughs>
ประมาณคลิกทีมตั้งแต่เมกาจนมิจนมามิดมารวมตัวกันได้ไงครับเล่าให้ฟังหน่อยโอ้โห มันจะยาวนะฮะ มันยาวมันยาวเลยแหละ เอาไว้เดี๋ยวถ้าวันไหน เอ่อ ยังไม่ได้กดแรงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
เอาใครทันใครทันแมทที่นายบาสไหมครับ
ใช่
สวัสดีครับชื่อฟ้านนิสัยโอนไวครับ
เฮ้ยบนเขามีคนพี่
สวย
โอเคโอเค
รถจอดนะ
เฮ้ยซ้ายฝั่งฉันมี
อุ้ย พี่ล็อกได้นะ
อยู่ข้างหลัง ล็อกเดินซ้ายพี่
ปล่อย
น็อกน็อก
ซ้ายตัวหนึ่งโดนไปสองเม็ดหลังคอนฟ้า หมดหมด
หมดพี่หมดหมดหมด
มีรถจอดแต่ไม่เห็นคน
ต่อ
มีพี่มีมีมี หัวโผล่
ไม่โผล่แล้วอ่ะ
กี้มันโผล่อยู่ยอดยอดเนี่ย
อ่ะติดมันเหนือ
กินไข่ไก่ชนหน่อยตาบาสได้จัดไปครับ
เฮ้ย
อุ้ยมันยิงมาแล้วอุ้ยโอ้โหควันขึ้น
ได้เล่นได้เล่น เฮ้ยไม่โดน
น็อก
เอาน็อก
แต่เราคนยิงไปยิงเจ็บให้ก่อน
เอามีรถจี๊ปนี่ คงเจ็บว่ะ ไปด้วยไปด้วย
อ๋อ
ยิงแจ็คยิงแจ็ค
ไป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 
ต้องออกไป
ทำไมรถมันอืดจังวะบาส
นั่นดิพี่ผมบูทแล้วนะ
ดักหัวแล้ว
<laughs> ขวา มันล็อกเยอะนะ เดินเดิน
ไหล
แล้วแล้วแล้วข้างหลัง
เดี๋ยวผม
น็อกน็อกน็อก มีมีตัวหนึ่ง
เล่นก่อนครับเล่นก่อนเล่น
หน้าพี่ ตาย
เย็นนี้พระเกาจะได้กลับไหมคะเนี่ยมาดึงรถเฟียสละ <laughs> ได้กลับได้กลับ
เป็นเหงาเหงาแล้วยาว
อุ๊ย เจ็บเข่าเข่ากระแทกโต๊ะ
ยาวแล้วเพียสดูท่านะ เยี่ยมวะ ตรงนี้มีรถจอด
Marked a vehicle.
โอเคครับพี่
ไม่ขยับไปเล่นเขาหน้า
ครับ ในห้องน้ำนี่มันไม่แน่นะพี่
ใช่แต่เฉียวอยู่นะ
อ้าวแฟร์กิ้งแฟร์กัน
ไม่ยิงทิ้งไม่เฉยก็ได้
อ๋อ สวัสดีตาบาสสวัสดีครับคุณอานันต์
ไม่น่าพี่ สองหนึ่ง
พี่ต้นต้นไม้มันบังอ่ะพี่
หมดละ
เอาหมดแล้ว โอ้โหตัวเดียวแก
ตัวเดียวอีกแล้ว
โหเหลือตัวเดียวทุกเกม และวงใหญ่ด้วย
อย่างยอด
ห้องน้ำว่าลองขับชนห้องน้ำ
Marked a location.
ตูเหลือคนเดียวอีกแล้ว
ยาวยาวยาว มีห้องน้ำโคตรเยอะเลยอ่ะ
ตึมอ้าวไม่เข้า อืม ไม่มี
ไม่มี ขอเช็คก่อน
ว่าน่าจะนอนงูแล้วล่ะ
ห้องน้ำเยอะจัดเลยตอนนี้ เฮ้ยตรงพี่บักกี้จอด อ้าวไม่มีคน แต่มีบักกี้ชนห้องน้ำ
หรือว่ามันอยู่ใต้เขาเราวะพี่ ลานโล่งก็ไม่มี
ขอเช็คก่อน
เฮ้ยเจอแล้ว พี่มันยืนมันยืนตัวเปล่าอ่ะพี่มันยืนมามอบ
กระทะอะไรกระทะ
นี่
Enemies ahead!
ตี
มันยืนเฉยเลย
ผมมอบเลย
มองกล้องหน่อยสิ
ถือกระทะอยู่พี่ เอ้ย ของจริง
จริงว่ะโต
อ๋อ ทิ้งปืนหมดเลย
ครับผมยอมสารภาพครับ
สารภาพบาป
สารภาพครับ
นายแน่มากมายืนกลางถนน
พร้อมยัง พร้อมที่จะตายหรือยัง
นู่นนู่นกับชุดเบฟเลยชุดเบฟเลย
พร้อมแล้วครับ
อืมเปิดก่อน
เออ อ้าว ทีเดียวตายเลย
<laughs> พร้อมนะครับเป้งเดียว เป้งเดียวเท่านั้น มองกล้องนาทีขอบคุณครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากน้องนิ่มแน่ผมขอบคุณครับ ทีเดียวไปหวันน่ะอืม